ไหนเองเองลองลองไม้กับน้องพี่หน่อยดิ
ได้พี่ เออผมเล่นไม่โหดอะเด็กพี่
เออเออโชว์ไปอ่ะไหนน้องเช้งโชว์หน่อยน้อง อ่ะ
ผมโอ้ยผมมีเพนสิบขวดเองครับพี่ประชาชน
งั้นผมกินผมเอาข้าวนึงนะผม
วะ อ่ะได้ได้น้องได้น้อง เตงน้องมันมาซื้อไฟเดอร์กับเขาอ่ะ
อืม
แล้วรู้ไหมว่าน้องมันอายุเท่าไหร่ มันอยู่ปห้า
ฟังจากเสียงน่าจะฮะ
มันอยู่ปห้า สิบเอ็ดขวบ
คนไหนคนไหน
นั่นน่ะ ตอนนี้มัน
มห้ากูยังดีดลูกแก้วอยู่เลย
เออตอนเนี้ยมันมีมันมีไม้มีปากฉลามและกำลังจะขึ้นปืน
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮีย
ยุคยุคนี้เด็กมาแรงนะพี่เกด
รออะไรล่ะ
แก๊งผมเด็กเต็มเลยอะสิบกว่าขวบอะ
รอ โอ้โหปห้ากูจำได้เลยว่ากูยังไป ยังเล่นเตะบอลกับเพื่อนอยู่เลย แล้วน้อง
พี่ว่าไง
กินข้าวเสร็จยัง
กำลังจะเสร็จพี่
โอเค
พี่เกดผมขอข้าวหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับเลข
เลขสี่หกหนึ่งครับพี่ ครับ โอ้ยสามจานเลย
อ่ะไหนเองมีไม้จริงไหมไหนความมาดูดิ เชี่ยมีจริงด้วย ไหนมีปากหลามปะ อื้อหือ ฮะ ปากหลามบูด้วยไอ้สกรีนด้วย เอาดีเอ็งตีกี่ทีน่ะ
ทีเดียวพี่ทีเดียว
โอ้โห
มุกมอม
ไอ้เหี้ย เอางี้ ไอ้ด้วงไหนโชว์ให้รู้ดิว่าน็อตเชงเป็นไงไม้ปะ
ครับพี่
ไอ้ไหนไหนขอดูหน่อยดิ เป็นไงสิ่งได้ด้วยนะ เฮีย เรื่องดีด้วย โอ้โห
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เทเวชิตี้
วิเด็กมันเอาจังวะพี่
อ่ะไม่มันต้องสักขอสามวินให้น้องพี่ได้ไหมล่ะ สามวินได้ไหมน้อง
ได้ได้พี่ได้ได้
เองมีเพลงแม่มาเอาเพลงกับพี่นี่มามาสองคนเลยมา พี่มันมันหน่วงวะเรียกอะไร
สี่หกหนึ่งครับพี่
อ่ะน้องเรียกอะไร
เลขหกสิบแปดพี่
อ่ะ เพลงมันเด็กมันน่ารักดีว่ะ มันน่าน่าจะไม่เถียงมันเลยเฟีย ไอ้บอส เด็กมึงดูเด็กอายุสิบเอ็ด
ฮะ
เด็กอายุสิบเอ็ดมีไม้กำลังขึ้นปืนมีปากหลาม
ไหน
นั่นน่ะลองไอ้ฟ้าไอ้ลองกับไอ้ด้วงอยู่อ่ะเมื่อกี้ชนะไปแล้วหนึ่งดูเชิงเนี่ยมันมีเชิงเชิงมันดีนั่นน่ะ สิงก็เป็น อุ้ย เฮ้ยเชิงมันได้อยู่แล้วน่ะอายุสิบเอ็ดเอง ทำไปเล่นไป ตรงมันดีนะเนี่ย ถ้าเด็กมันเก่งนะเว้ยเนาะ
เด็กเดี๋ยวนี้เก่ง อ้าว
เรียบร้อย อันนี้คือแบบว่ากำลังสไลด์ไง
<laughs>
ว่าเด็กมันมีของว่ะ เฮ้ย อีเหี้ย เอางี้ เด็กบอส
ไม่เอาพี่ผมไม่อยากฆ่ามัน
โอ้โห เออด้วง
เฮ้ย
ตรงมันดี เอาเอาอีกหนึ่งเวนอีกหนึ่งเวนนะด้วงเฮ้ยมึงอย่าให้เสียดิน็อตเชงนะเว้ย อีเหี้ย
ผมเพิ่งตื่นพี่
ไอ้มันเวลเหรอ
พี่
มึงคุยกับพี่โตเกียวอย่างน้อง
คุยแล้วพี่คุยแล้ว
มีบูกี่ใบละ
สามพี่สาม
สามใบพี่โตเกียวดันไม้ให้มันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอซื้อไวเบกับคิม
โอ้ย โอเคได้แล้วมึงจะอยู่นานปะเนี่ยอันนี้กูถามหน่อย
อยู่ยาวพี่รอบนี้
ถามเหมือน
ยาวนะ
อยู่ยาว
เขาเลย
เออไม่ใช่ดันปุ๊บแล้วพี่ผมอยากเล่นกับเพื่อนพี่ผมอยากพักนะวาวุธมึงหายนะน้อง
ครับพี่ ได้พี่ได้ผมอยู่ยาว
โอเค
ผ่านผ่านพี่เกมผ่านผ่าน
ฮะ เฮ้ย เอาดี เฮ้ยเองไหนเองบอกเองเองไม่ค่อยเก่งไงน้อง
ไม่รู้พี่มันมันไม่มา
เมมเหรอ พี่พี่
ใจผมสั่นตึกๆเลยเนี่ยพี่
สั่นทำไม แหม ไม่ต้องสั่นหรอกน้อง อายุสิบเอ็ดเองเหรอวะ เองมาเล่นกับใครเนี่ย
ก็เข้าเมืองมาก็เล่นคนเดียวพี่ก็เจอพี่ในเกมนั่นแหละ
อ๋อเล่นคนเดียวด้วย อืม แล้วไอ้นี่แล้วพี่เองอ่ะที่ที่ดันดันดันเฟรมให้น่ะเขาอยู่แก๊งไหน
เขาอยู่ บี ที พี บี ที
อ๋อเขาอยู่ บี ที อันนี้คือเขาจะเอาเองเข้า บี ที เหรอ
ไม่รู้พี่ น่าจะยังไม่ได้เข้าอ่ะ
อ๋อ เอ้ยก็ได้อยู่นะเอาเอางี้ขอลองกับลองกับน้องพี่คนหนึ่งได้ไหมน้องพี่โหดคนเนี้ยพี่อยากรู้ว่าเองไหวไหม
ได้พี่
เออน้องชาย ชวน ชวน ฮัลโหลชวนน้อง ไอชุน โอเคน้องเอางี้ เฟรม เอามิวอ่ะ อันนี้คือมือปืนพี่นะคือไม่ค่อยแบบไม่ใช่เมนไม้ อ่ะเฟรมไหนโชว์ไปสองวินเนาะ
อ่าโดนตบมึงขายหน้าอีกอ่ะ
ไม่ เออไม่สาหรอกฟิล์มมึงมั่นใจตัวมึงมั่งดิวะไอ้เวนเอ้ย จบปะ
ไหนชราแรงโชว์ตบเด็กหน่อยครับ อยากเห็น คนแก่จะตบเด็กหรือเด็กจะตบคนแก่ ไม่ก็เอาพี่เก่งมา
เก็ตมันของจริงนั่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันมันเล่นไม้รอจัดเลยมันสิงเป็นด้วย
มันมันสิ่งเป็นนะกูเห็นมันเจอ
มันสิงเป็นมันสิงเป็น
มันไม่ออกไม้มั่วนะ
ใช่ใช่ใช่
เออกูเห็นมันไม่แบบมันไม่
มันเล่นรอมันเล่นรอยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา มีทรงจัดเลยว่ะ
ดูมันโอ้พี่ดูมันรีตัว
โอ้โหโดนตีผ่าแต่เมื่อกี้มันได้เนาะ
โอ้ยโดน
มีอยู่คนคนหนึ่งแต่คนนะได้อยู่ แต่ไม่รู้มันตื่นยัง คนนะ เก่งที่สุดในไดมอนด์เฮดละ
ใครพี่
ที่เก่ง อย่างนึงที่เก่งไม่รับ เอาจริงปะกูเล่นได้นะแต่กูโดนตบแน่ดูทรงละ
ลองลองอะพี่
<laughs> แต่ว่ากูหาคนอื่นก่อนดิเฮีย ไอ้มิเทลก็โหดเนี่ย แบบมิเทลมาแล้วเนี่ยน้องมิเทล
พี่
โอ้ ไอ้มิเทลแพ้กูเอามิเทลออกเลยแหละ
อ๋อเหรอ อยู่มึงมึงรู้ได้ไงเนี่ยกูอยู่เนี่ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเลย ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
มิเทลน้อง
ว่าไงพี่ว่าไง
เดี๋ยว
ว่าไงครับพี่เกต
มันมีเด็กอายุสิบเอ็ด เสื้อดำพี่จะให้ลองไม้เองเองโชว์มันไปดิ
คนไหนเสื้อดำเลยนี่หรอ
ใช่ใช่เสื้อดำ โอ้ ตัวมันไหลฮะ
พี่เกตพี่ พี่เกตพี่โกไปน่ะ
ตัว
โอ้พี่ผมอาย
ฮะ ไม
ผม่อายพี่
มันเก่งก็คือเก่งแค่นั้นเองน้องแต่เราแค่ไม่ได้เก่งไปกว่ามัน ไม่เป็นโดน เฟรมเฟรมหนึ่งเท่าใช่ปะ
โดนสองหนึ่ง
เราสองหนึ่งแล้วเหรอมามาอีกหนึ่งวินมา ไอ้ที่ไอ้ฟิล์มโดนสองหนึ่งแล้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
มันเล่นรอจัดเลยน่ะ
มิเทลมึงตื่นเต้นทำไมเนี่ยมิเทลกูถามหน่อย
อะไรนะพี่
มึงจะตื่นเต้นทำไมน้อง
ไม่ได้ตื่นเต้นพี่
กูเห็นนิ้วมึงกระดิกไม่หยุดเลยนะมึงเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ยมึงตื่นเต้นเว้ยแถวบ้านกูเรียกตื่นเต้น
เอ้ยไม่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 
มิเทลบอกเดี๋ยวกูแพ้โดนออกไปนอกสล็อตแน่เลย กูไม่เอาใครออกหรอกจำไว้ ถ้าแบบว่า
ผม
ไม่พัฒนาตัวเอง
ผมผม ผมผมดู ผมรู้สึกผมผมดูเนี่ยมันเล่นเชิงนะเนี่ยพี่เล่นรอไม่ตีไม้แรกเลยเนี่ยพี่ดูดิ
เออ ตรงมันดีจัด หัวแข็งด้วยนะ
พี่ไม่โดนหรอเมื่อกี้ปกติมันโดนนะพี่ไม้แบบเมื่อกี้ออกแบบนั้น
ตัวตัวมันไหล ดูดิมัน refresh ตัวไวจัด เด็กมันมีของอะไหนเฮีย มันบอกว่าไงปะมันบอกว่าพี่ผมไม่เก่งหรอก
ถ่อมตัวได้ดิ
พูดจริงๆนะพี่เอาแบบสาระเลยไหมพี่ผมพูดจริงๆนะ
อืม อืมอืม
ผมไม่เคยใช้ของแม้กระทั่ง SMD ผมไม่เคยลงเลยเลยผมเช็คได้ทุกอย่างเลยผม
ไม่ไอ้คำว่ามีของของกูอ่ะมันไม่ใช่โปร
คืออะไรพี่
คือมีของก็คือแบบมันมีฝีมือน้องเออ
เก่งถูกไหม อ๋อ สองปะเนี่ยพี่
สองสอง
พี่พอแล้ว
สองสองพอแล้วเหรอ
อืมสามสองแล้ว
โอเค ไอ อันอันอันนี้คือลองแบบมือไม้นะไม้อันดับหนึ่งของไดเบนเฮดแล้วโอเคปะ ไอพี่เทลชัวร์ไป
โอ้จริงเหรอพี่
<laughs> เออ
มือหนึ่งจริงเหรอพี่
เออก็มือหนึ่งไงอีกมือหนึ่งไม่ว่างไง เองมีเพลงเปล่าน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
วิน
สามวินสามวิน
แพ้แน่
โอ้มันมีแบบครบหมดหมดอ่ะ เตง
หืม
มีบัตรแก๊งมีวอลมีอะไรใช้เพลงอะไรได้ครบเลย
ใครมันนะนะ
ผมเนี่ย
อ๋อมีใบไงเดี๋ยวต้องต้อง
เอาไอ้ฟิล์มเข้าก่อนเลยไหมล่ะหรือไง
ต้องเอาออก ไอ้ตั้มไง
ฮัลโหลครับ
เอาตั้มเข้าก่อน
เอาดีพี่เกตพี่ตั้มมาเข้าเลยเหรอ
หายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ ไม่ต่อนะครับ
ตั้มเข้าเดี๋ยวมันเหรอเคลียร์สล็อตอยู่แล้วมันมันที่ไม่พร้อม
ส่งอะไรน้ำเงินได้ไหมครับ
รอ
ฮัลโหลครับ มามาส่งไหนน้ำเงินได้ไหม
โอ้พี่มันแก้มันแก้มายกเป็นแล้วนะ
มามามาหน้าตู้เลยเนาะ
อาจจะฟุกก็ได้นะ
เอ้ย
แต่มันมีของนะ
ผมเคยแพ้เด็กอานะแต่ผมไม่แพ้นะ
โอ้พี่อะ
มันจะวิ่งไปร้านเสื้อผ้าปักกูได้ไปรอ
ทำไมมันแหลกของวะ
โอ้แม่ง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 แบบ ไอ้นี่เลยนะน่ะไม่ให้ไม่ให้มุมล้อด้วยนะ เด็กมันเก่งนะน่ะไอ้เหี้ย มันได้มุมร้อยละ มันจริงมุมร้อยแล้วเว้ยมันไม่เอา
คิริวมันจะกลับมาเล่นด้วยไหมพี่
กลับครับกลับผมว่ากลับ ของมันเป็นกรณีที่แบบมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อซื้อด้วยตัวเองอ่ะ เออมันไม่ได้ซื้อซื้อด้วยตัวเองอ่ะมันเป็นแบบ โว้ยเอ้ยหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าอ่ะ ตัวแม่งอย่างลำเลยเฮีย โดนหูยก หมุน โหตีธรรมดาก็ได้แล้วน่ะ พี่ชุบให้ได้นะน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทำเป็นเล่นไปมันโหดนะ เอามาเอามาฝึกอะ ว่าปั้นได้อีกหลายปีอะ อ่ะถ้าเปรียบเทียบไอฟิกนะตอนนั้นอะทรงเดียวกับไอฟิกเลยนะตอนนั้นอะ แต่ตอนนั้นไอฟิกมันน่าจะเก่งกว่านี้ ไอ้กบกูเจอเพชรไอ้เหี้ย
เพชรเพชรอะไรพี่
เพชรกันหยัด
ฮะ เพชรในตมเหรอ
เออ อันนี้เท่าไหร่แล้ว
สองสองพี่สองสอง
อ่ะสองสองเอาเอาเอาพอไว้แค่นี้ก่อนน้องสองสองก่อน
อ่ะพี่ได้
ถือว่าถือว่าแบบไปนี่เลย แต่อันนี้พี่ขอแบบวินหนึ่งได้ไหมกับกับมือไม้ที่โหดที่สุดในไดมอนด์เฮด
ได้พี่
พี่กบ
อ่ะ กบโทรไป
ไปพี่
อ๋อพี่กบ
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักกันแถวหน้าตู้พี่
อ๋อพี่กบอะนะ กบมีน้องเหรอน้อง อ่ะเล่นกับพี่กบนะน้องอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้กบมันมีเพื่อน
ว่าพี่กบตายตาเดียวจบเลยนะพี่
ไม่กบมันไม่ได้กากขนาดนั้น
แต่ แต่ตัวมันไหลจริงนะพี่ไอเด็กคนน่ะ
ไหลปะ
ไอเด็กพี่ตียากมากเลย
เหมือนมันฟันเก็บสไลด์เป็นอ่ะ มันมันไม่โอ้โหเกือบ มันไม่สไลด์มั่วได้วยนะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ตัวมันไหลไว้พี่มันตียากตัวมันอะ
เอาง่ายๆไม้ที่มันออกอ่ะคือมันออกชัวร์มันไม่ออกมั่ว มันโคตรใจเย็นอ่ะ เก่งต่อ มั่ว อือหือ อือหือ โอ้โห มันตีสวนเลยว่ะเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่พี่ตีสวน
น่าสนใจ แต่มันไม่ไม่ได้อยากมาอยู่แก๊งหรอกกูเอามันมาลองไงกูเห็นรู้สึกว่ามันมันตัวมันแบบ มีมีทรงอ่ะ มันบอกผมไม่เก่งหรอกพี่ ผมเล่นอาวุธไม่เก่ง
ก็
แม่งหลอกแม่งตบน้องน้องชายกูสามศูนย์เลยเหี้ย
ไปเอาพี่
พี่ว่าตัวมันตียากไหมพี่
ยาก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  ตัวตัวมันไหลจังเลย
ตัวตัวมันไหลอะนะพี่เนาะไหลจัด
อืม
แต่พี่ฟิกตัวเหี้ยกว่าผมบอกจริงๆนะเว้ยเอาแบบป่าละเลยค่ะเนี่ยไม่ป่าละ เอาพี่ฟิกอะอันนี้จริง
ตัวแม่ง โดน ไอฟิกเหรอ
ใช่ใช่พี่ตัวแบบทำตลอดเวลาพี่ใครจะไปเป็นได้เห็นได้ตอนผมเล่นกับตอนแรกอะที่บอกว่าให้ไปเล่นกับเขาอะ
อืม
ตัวอย่างล
ถ้ามันไม่โหดมันจะได้เป็นตัว test ของแรมเบิลเฮดเหรอ จริงๆมันก็ test ไม่ผ่านหรอก แต่แบบเห็นมีวินัยไง ก็เลยเอาเข้ามา แต่ก็ต้องฝึกให้มันมากกว่านั้นอ่ะ
ำครับพี่เดี๋ยวผมไปเล่นกับเขา เติมพันตอนแรกเขาให้ผมเล่นมีดจับมีดอย่างเดียวแต่เพราะว่าเขาบอกเองต้องฝึกมีดเยอะๆไว้เพราะเองมันไม่ได้เลยอ่ะหนึ่งหนึ่งเขาบอก
อืม นั่นแหละ ไม่เป็นไรมันหลายๆอย่าง
แคปรูปอะไรเนี่ย
มันจะตายแล้วพี่
เอาอะ โดนโดนพี่
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหว
โดนพี่มดเหรอ
ฮะ
ไอ้ยโดนพี่กบเหรอ
เออพี่
อ๋อ <laughs> ไอ้ย มีทรงอยู่ป่ะทรงมันดีอยู่นะ
มีนะมีนะมี
เออมีทรงไหมเนี่ยอยากอยากเข้าแต่เป็นเทไปน้อง
แต่ก่อนก็อยากเข้าพี่แต่ว่าไม่
เอ้า
เอ้า
ไหวถ้าเข้าอ่ะ
โห
เดี๋ยวนะมันมีแต่ก่อน
ทำไมหนักหนักไปเหรอ
แต่นี้ก็อยากเข้าแล้วแต่ว่าแบบยังไงอ่ะมันไม่ไหวอะพี่
อ๋อไม่ไหวนี่คือไงน้อง
แบบยังไงอ่ะ
อ่ะยังไงล่ะน้องและ
พูดไม่ออกอ่ะ
อ้าวยังไงล่ะ มันหนักไปเหรอน้องหนักข้างนอกหรือหนักข้างใน
แบบแบบมันแบบโดนด่าพี่ผมไม่อยากชอบโดนด่าเนี่ย
อ๋
อุ้ย
แต่แต่ว่าด่าเล่นอ่ะ
อ
เอาน้องซีมาเป็น
ผมได้อยู่พี่
อ๋อโอเคน้อง
ลูกพี่น้องออปโป้จะได้มีเพื่อนเล่นด้วย น้องซีคนนี้น่ารักน่าจะชอบกินแมคโดนัลล์
เองรับแรงกดดันไหวไหมเนี่ย
เออรับแรงกดดันไม่ไหวหรอกถ้างั้นอ่ะ
ก็ก็พอไหวพี่แต่ถ้าถ้าแรงเกินก็ก็ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวร้องไห้ขึ้นมาทำไงล่ะเนาะ เอางี้ถ้าใครถ่ายเองอ่ะมันมีพี่ชายเองอ่ะช่วยเหลือเสมอล่ะใช่ไหมกบ
ใช่ใช่ใช่
อ่าลั่นโชว์ไปทีเด้
ฮะเอ้ยหมายถึงผมเหรอ
ไอ้กบมันปกป้องได้อยู่ โอเคน้อง เอาไว้เอาไว้เจอกัน
ได้พี่
ครับมีอะไรมีอะไรก็โทรมาหาพี่ได้นะ
ได้พี่ได้ได้
ครับครับเบอร์นั้นเบอร์นั้นเบอร์เดิมอ่ะเบอร์สี่สี่อ่ะ
แต่มีรับตี skin legend ด้วยอ่ะ
ยังไง
มีโพสต์อยู่อ่ะรับตีครั้งละสองแสน ก็คือถ้าตีติดเขาจะเอาบูให้เราอืม
ฮะเป็นกิฟบูได้เหรอ
กิฟบูที่ติดอะได้แต่ให้ไอไอที่เป็นบัตรเหลืองบัตร ไอ้ยบัตรบัตรแดงบัตรม่วงอะไม่ได้
เอาถ้าตีติดบัตรมันก็หายนี่
ไม่หาย
จริงอ่ะ
เออ เห็นมันรับตีอยู่นะ แต่ต้องเอาของไปเองนะพวกแบล็กสโตนกับสตาร์
อืมเหรอ เออ ก็ดีนะกิฟบูได้แต่ไม่ไม่เอ้ยไม่ไม่กิฟบูได้แต่คือที่
พี่พี่เกตครับพี่
ครับว่าไงครับ
มี อี พี ขายไหมพี่
เอ็กพีไม่มีเลยครับ
อ๋อโอเค
ครับอันอันนี้เองมาอยู่นานแล้วเหรอเนี่ย
สองสองเดือนพี่สองเดือน
อ๋อสองเดือนก็มีแทบทุกอย่างอันนี้เนาะ เออโอเคครับน้องชาย
ครับพี่
ครับเจอกัน